เขมรพม่าด่าสนั่นหลังเลอดักใส่ร้ายไทย อ้างโดนร้านอาหารไทยวางยา ชาวเน็ตถามหาหลักฐานเพียบ เรียกได้ว่าวันๆไม่ทำอะไรเลยนะครับ นอกจากหิวแสงสร้างกระแสไปเรื่อยสำหรับเดฟเลอดัก พอๆกับเทียโก้เทเซล่าซุปตากุนขแมร์หลังจากที่เลอดักแกไปกินอาหารไทยนะครับ แล้วก็เกิดอาการท้องเสียเข้าโรงพยาบาล ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องหลังหลุดช่องของเราด้วยนะครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดฟเลอดักแชมป์มวยพม่าชาวแคนาดา ที่เคยดูถูกมวยไทย ออกมาเผยผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าถูกร้านอาหารไทยวางยา รวมทั้งระบุว่ามีคนพยายามตามฆ่าสำหรับเลอดักได้โพสต์รูปนอนที่โรงพยาบาลพร้อมกับข้อความว่า ขอโทษที่ผมไม่สามารถตอบกลับข้อความได้ ผมอยู่โรงพยาบาล 2 วัน ผมคิดว่าร้านอาหารไทยวางยาผม หมอบอกว่าผมไม่เป็นไร ผมรู้ว่ามีคนไทยแอบตามผม ต้องการที่จะฆ่าผมสำหรับเดฟเลอดักนักชกเจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตรถือเป็นขวัญใจของชาวพม่านะครับ ยกย่องศิลปะการต่อสู้เลดเวย์ก็คือมวยพม่าหรือมวยคาดเชือกนะครับ ถือว่าเป็นที่หนึ่งของโลก รวมทั้งเคยมีประเด็นดราม่าดูถูกมวยไทยมาแล้ว และดูถูกในขนมต้มอีกด้วย อีกทั้งยังยั่วยุบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยขวัญใจชาวไทยนะครับ โดยเรื่องราวที่เดฟเลอดักได้กล่าวหาไทยว่าวางยานั้นทำให้ชาวพม่าและชาวกัมพูชาได้เข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับ บางส่วนเขาก็มาให้กำลังใจ แต่ว่าก็มีบางส่วนที่พยายามถามถึงข้อเท็จจริง และถามถึงหลักฐานต่างๆ ว่าเรื่องราวดังกล่าวเป็นความจริงหรือไม่อย่างไร เราไปดูกันว่าชาวเน็ตพม่าและชาวเน็ตกัมพูชาพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร โดยเริ่มจากความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า ระวังถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้กินอาหารของไทย หายไวๆวีรบุรุษมวยของพม่า ความคิดเห็นคนถัดมาครับได้บอกว่า ผู้ชายของฉันชอบแกล้งประเทศไทยทุกวิถีทาง ชาวพม่าคนถัดมาได้บอกว่า ตั้งแต่ราชการของนายพลองซาน คนไทยก็ไม่เคยพอใจชาวพม่าเลย คนถัดมาครับบอกว่า คนไทยไม่มีความสุขกับคนที่ดีกว่าพวกเขา และพี่ชายก็คือคนที่โชคดีมาก ชาวพม่าคนถัดมาครับก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า แม้ว่าการโต้วาทีเป็นเรื่องธรรมดา ฉันไม่ต้องการทำร้ายประเทศอื่น โดยปราศจากหลักฐาน ฉันแค่ต้องการเห็นการโต้วาทีที่เหมาะสม ฉันเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของคุณ คนถัดมาครับเลยเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ฉันเป็นแฟนตัวยงของเดฟ และฉันสงสัยว่าการอภิปรายก่อนหน้านี้มันจะมากเกินไปหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาครับได้กล่าวว่าโพสต์ที่คุณโพสต์ตอนนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ คุณมีวิธีง่ายๆ คุณสามารถฟ้องร้านอาหารได้ แต่ฉันว่าฉันไม่เชื่อคุณเท่าไหร่ คุณคือขิงใหญ่ที่โกหกประชาชนชาวพม่าของเราให้เชื่อถือกับสิ่งนั้น คนต่อมาครับเป็นแฟนชาวกัมพูชาได้แสดงความคิดเห็นว่า ขอให้ทุกคนโชคดี ระวังพี่ชาย ทำไมคุณถึงไปที่นั่น ประเทศไทยไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ กลับมาที่กัมพูชา ขอพระเจ้าจงสถิตกับคุณ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คนเลวทำงานหนักในชีวิตโดยเปล่าประโยชน์ มีคนจำนวนมากที่อิจฉาความสำเร็จที่ได้มาอย่างยากลำบากของผู้อื่น ดังนั้นดูแลทุกอย่างพี่ชายที่รัก ขอให้หายเร็วๆ และอยู่อย่างปลอดภัย ความคิดเห็นถัดมาครับได้บอกว่า ฉันนับถือเขาในฐานะผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม และคู่ควรที่ได้ครอบครองเข็มขัดมวยสากลของพม่า แต่ในสถานการณ์ของนักสู้ในโลกอาจจะมีความท้าทายในการแจ้งให้เขาทราบถึงความท้าทายที่เขาพบ ในแง่ของอาชีพหรือความปลอดภัยของเขา โพสต์ของคุณเป็นเหมือนคำพูดที่แสดงความเกลียดชังที่ทำลายภาพลักษณ์ของคนไทยทั้งประเทศเลยทีเดียว ชาวเมียนมาในประเทศไทย 7.5 ล้านคนมีความเกลียดชังเพิ่มขึ้น หากความขัดแย้งทางเชื้อชาติเกิดขึ้นเพราะคำพูดแสดงความเกลียดชัง สิ่งเดียวที่เหลือคือการสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ ขอให้เดฟเลอดักปลอดภัยในทุกสิ่ง พร้อมกับชูธงเมียนมาในทุกการแข่งขัน คนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่า อย่าด่าและอย่าโทษคนอื่น โปรดทราบว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญของความสนใจ พยายามคิดบวกในทุกๆเรื่อง ดังนั้นคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น คนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่า ดูแลทุกอย่างถ้าเป็นไปได้กินอาหารไทยอย่างระมัดระวัง ทีนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันบ้างนะครับ โดยชาวกัมพูชาคนแรกได้แสดงความคิดเห็นว่า อย่าเชื่อเขามากเกินไป ทำแบบนี้เพื่อดึงดูดความนิยมจากชาวเขมรเท่านั้น ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกว่า หยุดการกระทำที่จะทำให้ไทยโกรธ พวกเขาจะขับไล่ลาวเขมรในอนาคตไม่ให้อยู่ในดินแดนของตนอีกต่อไป ชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกว่า คนนี้ต้องการความสนใจเสมอ เช่นเดียวกับความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนถัดมาครับบอกว่า คนนี้บุคลิกเรียกร้องความสนใจจากผู้คน ชาวกัมพูชาคนต่อมาได้กล่าวว่า เดฟเลอดักแค่ทำตามความโกรธและทำให้ไทยสนใจในตัวของเขา คุณกล่าวหาพวกเขาโดยไม่มีหลักฐาน ความคิดเห็นคนถัดมาได้กล่าวว่า เดฟเลอดักมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่กัมพูชาเคยทำมา เขาเป็นนักบงการที่ชาญฉลาดที่ต้องการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาได้กระทำในแต่ละหลายๆประเทศ ส่วนคนถัดมาได้บอกว่า อย่าเป็นแบบนี้ การกระทำแบบนี้เหมือนกับการลดคุณค่าของคุณ คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า การรวมตัวของเห็บที่อยากเกาะมวยไทยก็แค่นั้น ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับได้กล่าวว่า หยุดกับเรื่องไร้สาระของเดฟ เลอดัก ไม่มีใครวางยา ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่ประเทศไทย ในเมื่อเขาเองบอกว่าเขาเกลียดประเทศไทยและมวยไทย ไม่มีใครสนใจเขาในที่นั่น หรือในเมียนมา ทุกเรื่องราวอย่าให้ชาวกัมพูชายุ่งกับเรื่องไร้สาระของเขา เขาไม่ต่อสู้และไม่ได้ต่อสู้มาหลายปี มันคือเรื่องดราม่าที่ไม่มีวันจบสิ้น เพื่อสร้างตัวตนของเขาเอง และคอมเมนต์คนสุดท้ายนะครับ เป็นชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เพจนี้สนับสนุนการพนันและสร้างแต่ความเกลียดชังระหว่างประเทศ จากนี้ไปแรงงานเขมรจะเป็นผู้รับกรรม จากการกระทำของคนบางกลุ่ม เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป แล้วทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นมุมมองเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชา แล้วก็ชาวพม่านะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวของเดฟ เลอดัก หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ